ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็ G11 ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเนื้อหาวิชาสังคมศึกษาสาระ พระพุทธศาสนานะคะ มิสอัดไว้ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ในเรื่องของเทศกาลสำคัญแล้วก็พระพุทธศาสนาพิธีนะคะ เด็กๆตั้งเรียนนะท้ายคาบมีคำถามนะคะ วันธรรมสวนะนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันพระนะคะ ซึ่งโดยนับนะคะ วันขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำเดือน15ค่ำวันเพ็ญนะคะ ซึ่งหากในเดือนใดเป็นเดือนขาดก็ถือเอาวันแรม15ค่ำของทุกเดือนนะคะ เป็นวันที่ชาวพุทธมาบำเพ็ญกุศลให้กับตนเองนะคะ ซึ่งวันธรรมสวนะนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่บำเพ็ญกุศลของชาวพุทธโดยทั่วไปนะคะ เด็กๆนี่คือภาพที่มิสเอามาให้ดูนะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ ทีนี้ในวันพระนะคะ พุทธศาสนิกชนก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญแล้วก็ควรที่จะไปทำบุญนะคะ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ฟังธรรมถือศีล เพื่อที่จะได้เป็น บุญกุศลกับตนเองนะคะ แล้วก็การถือศีลแปดในวันพระนะคะ ก็เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ ถือศีลแปดก็คือศีลของอุโบสถศีลเนาะ อุณภพสวัสดีค่ะหนูพิมพ์ชื่อเลขที่ไว้นะคะ ทีนี้นะคะ นอกจากนี้ชาวพุทธก็ยังถือว่าวันพระไม่ควรทำบาปใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่า วันพระควรงดการกระทำที่มันผิดที่มันเบียดเบียนคนอื่น หรือว่าแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ ควรทำแต่สิ่งดีๆนะคะ จริงๆก็ควรทำดีไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันพระนะคะ นักเรียน ทีนี้หลักธรรมที่เกี่ยวเนื่องในวันพระนะคะ หรือว่าวันอุโบสถที่นักเรียนควรศึกษามีดังต่อไปนี้นะ ก็คือสังคหวัตถุสี่สังคหวัตถุสี่ถือเป็นหลักปฏิบัติที่ทำให้สังคมสงบสุข ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ซึ่งมีอยู่ 4 ประการตามชื่อเนาะ ทีนี้มีอะไรบ้างก็คือทานปิยวาจา อัตถจริยา แล้วก็สมานตตานะคะ ทานก็คือการให้ การให้ก็คือการช่วยเหลือแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือให้ความรู้ต่างๆ แม้กระทั่งการให้อภัยก็ถือว่าเป็นการให้ทานนะคะ ต่อมาการ ปิยวาจาก็คือการพูดจา พูดจาในที่นี้ก็คือพูดจาไพเราะ พูดจาในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ถูกต้อง พูดเป็นเหตุเป็นผล พูดไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดนินทาว่าร้าย อันนี้คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนมานะคะ แล้วก็พูดด้วยความจริงใจนะคะ นักเรียนนำไปปฏิบัติได้นะคะ กับเพื่อน กับผู้ปกครอง กับครูบาอาจารย์ กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้ ต่อมานะคะ ก็คืออัตถจริยา อัตถจริยาก็คือการทำตนให้เป็นประโยชน์นะคะ ทำยังไงก็คือว่าปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แล้วก็สังคมนะคะ เช่น อะไรที่สามารถช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ อะไรที่เราไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ทำได้ทำประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ คือสมานัตตา ก็คือความเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลาย เช่นนะคะ มิสนะคะ ก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่มานะ มิสเคยเป็นยังไง มิสก็ตั้ง ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ มิสตั้งใจสอน มิสก็ตั้งใจสอน แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆ นักเรียนเหมือนกัน นักเรียนตั้งใจเรียนคาบมิสเข้าเรียนทุกคาบ ตอนนี้นักเรียนแบบล้นห้องประมาณนี้นะ 5/1 คือเป็นห้องที่ตั้งใจเรียนมากห้องหนึ่งที่มิสสอนมานะ ก็เข้าเรียนคาบมิสตลอด แล้วก็ตอบคำถามตลอด ไม่มีคาบไหนที่ไม่ตอบนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือข้อปฏิบัติในวันธรรมสวนะนะคะ ก็คือจะต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ 1ก็คือทำบุญตักบาตรให้ทาน ถวายสังฆทานอย่างนี้ นักเรียนเคยไหมคะ เคยไปวัดถวายสังฆทานไหม คือมิสถ้ามีโอกาสมิสก็ไปทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน อันนี้มิสทำเป็นประจำนะคะ แต่ว่ามาอยู่ย้ายที่ทำงานก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ถ้ามีโอกาสก็จะไปนะคะ ต่อมาหมายถึงทำบุญนะคะ ไม่ได้ไปที่ไหน ต่อมาอย่างที่สองนะคะ ก็คือสมาทานศีล ก็คือการรักษาศีลนะคะ ซึ่งศีลนะคะจะมีอยู่ทั้งศีลห้า ศีลห้าก็คือศีลของมนุษย์ทั่วไป ศีลแปดก็คือศีลของแม่ชีนะคะ ศีล10ก็คือศีลของสามเณร ศีลของพระสงฆ์ก็คือศีล227ข้อ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราเป็นมนุษย์ธรรมดารักษาศีลห้าไม่โกหก ไม่โกหก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรายาเมา ไม่ได้บอกว่าสุราเป็นสิ่งไม่ดีนะ แต่ว่าเราควรที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักความพอประมาณนะคะ โอเคเนาะ ทำตนให้ดีแล้วชีวิตจะดีนะคะ เด็กๆม.5 นะ ต่อมานะคะ คือเรื่องของเจริญภาวนาด้วยทำใจให้สงบเป็นสมาธินะคะ ก็คือว่าในการที่เราจะทำอะไรเราต้องมีจิตใจที่สงบนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรรอบข้างนะคะ ต้องอดทนสงบ แล้วก็ตั้งสติสมาธิให้ได้นะคะ ชีวิตไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรียนกับมิสนวลไปแล้วนำไปใช้นะคะ ต่อมานะคะคือฟังธรรมเทศนาด้วยความตั้งใจและความสงบนะคะถ้าในวันธรรมสวนะนะคะ นักเรียนไปฟังธรรมเนาะก็ตั้งใจฟังอย่างสงบนะคะ ด้วยอาการสำรวม แล้วก็ซึมซับเอาหลักธรรมคำสอนแนวทางปฏิบัติ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเรานะคะ ต่อมานะคะ การตักบาตรเทโวนะคะ ในวันที่ มีการตักบาตรเทโว คือในความเชื่อแล้วก็เป็นตำนานมานะคะ ก็คือพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จลงมาจากเทวโลกนะคะ ในวันมหาปวารณานะคะ วันมหาปวารณา ก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือว่าวันออกพรรษานั่นเอง คำว่าเทโวนะคะ เทโวโรหณะ มาจากคำว่าเทวะบวกโอโรหณะ ซึ่งแปลว่าการลงจากเทวโลกนะคะ ก็คือการที่เทวดาเสด็จลงมายังโลกมนุษย์นะคะ การตักบาตรเทโวเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ชั้นดาวดึงส์เสด็จหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จลงมา พระอภิธรรมโปรดพระมารดานะคะ แล้วก็ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลา3 เดือน แล้วหลังจากนั้นก็กลับจากเทวโลกนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ คือวันออกพรรษาเนาะ พระพุทธเจ้า อิงติมาสวัสดีค่ะ หนูพิมพ์ชื่อเลขที่ไว้นะคะ พระพุทธเจ้าก็จะเสด็จนะคะ ลงจากเทวโลกกลับมายังโลกมนุษย์ โดยที่เสด็จลงที่เมืองสังกัดนะคะ สังกัดนี่นะ เดี๋ยวมีสปอตไลท์ให้ นี่คือสังกัดนะคะ ใกล้เมืองพาราณสีนะคะ คุ้นๆไหมคะ ใกล้เมืองพาราณสี ซึ่งชาวบ้านชาวเมืองจะทราบว่านะคะ โอเคค่ะ คุณณภพ ชาวบ้านชาวเมืองจะทราบว่า พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาก็เลยพากันไปตักบาตรนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์นะคะ ก็ได้เสด็จลงมา รับบาตรด้วยนะคะ จึงได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นประเพณีของเมืองไทยนะคะ เรียกประเพณีนี้ว่าการตักบาตรเทโวโรหณะ หรือนิยมเรียกสั้นๆว่าการตักบาตรเทโวนะคะ อิงติมามาแล้วค่ะมิส โอเคโอเคค่ะ มาแล้วมาแล้วมิสรู้แล้ว โอเค ต่อมานะคะ พิธีปฏิบัติในการตักบาตรเทโวนะ นักเรียนจะต้องทำอย่างนี้นะ ในวันออกพรรษา เมื่อนักเรียนไปตักบาตรเทโวนะ มิสก็จะไปอยู่นะ ทีนี้สำหรับพิธีปฏิบัติในการตักบาตรเทโวในประเทศไทยนั้นนะคะ ก็จะมีการตักบาตรในวันลักษณะพิเศษ ก็คือจะอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนล้อเลื่อนที่บุษบกนะคะ หรือขบวนรถทรง ก็จะมีบาตรนะคะ นักเรียนนึกภาพตามอีกนะ มีบาตรแล้วก็วางตั้งอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีคนลากล้อเลื่อนนะคะ ไปอย่างช้าๆ ซึ่งขบวนของพระสงฆ์ก็จะเดินเรียงเป็นแถวงดงาม ซึ่งพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็จะนั่งเรียงกันเป็นแถว แล้วก็นำข้าวต้มลูกโยนมาใส่บาตรนะคะนำข้าวต้มมา นำลูกโยนมาใส่บาตรแล้วก็ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการตักบาตรเทโว ในบางวัดอาจจะมีการจัดสถานที่แบบจำลองเหมือนกับพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจริงๆ ซึ่ง วัดในประเทศไทยก็มีเยอะมากนะคะ บางวัดก็จัดสมจริงนะคะ ต่อมานะคะ วิธีการตักบาตรเทโวมีดังต่อไปนี้นะคะอุ๊ยนักเรียนเหลือเวลากี่นาทีมิสไม่กินเวลานะเที่ยง 25เนาะก็จะหมดตอนบ่ายโมง 5 นาทียังเหลือเวลานะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการตักบาตรเทโว นักเรียนต้องทำดังต่อไปนี้นะคะ วันที่นักเรียนจะตักบาตรนะหนึ่งก็คือเตรียมอาหารในตอนเช้า ซึ่งอาหารที่เตรียมเพื่อตักบาตรในวันพิเศษนะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มมัดข้าวต้มลูกโยนนะคะ ลองไปศึกษาดูว่าเป็นยังไงนะข้าวต้มมัดก็น่าจะรู้เนาะแล้วทีนี้ก็จะมีวัดบางวัด ซึ่งอาจจะจำลองเหมือนจริงเลย คือจากเทวดานะคะเทวโลกชั้นดาวดึงส์คือประชาชนจะมานั่งยืน นั่ง หรือว่ายืนแล้วแต่วัดนะสองฝั่งนะคะ ทางลงจากอุโบสถ หรือว่าศาลาเพื่อให้พระสงฆ์เดินเข้าแถวเรียงลำดับบาตรตรงกลางนะ โดยมีมัคคทายกนะคะ เดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวนะ นักเรียนพอจะนึกภาพออกไหม ก็มีมัคคทายกเดินอัญเชิญ นำหน้าพระสงฆ์เนาะต่อมานะคะ หลังจากที่ตักบาตรเสร็จแล้วก็จะมีการอาราธนาศีลสมาทานศีลแล้วก็รักษาศีลนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟังธรรมแล้วก็ทำสมาธิตามโอกาสนะคะ เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ นี่คือสิ่งที่มิสอยากเห็นนักเรียนทำนะคือต้องมีจิตใจที่ผ่องใสนะ ต่อมาอย่างที่สี่ที่ควรทำก็คือแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเพื่อให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็สรรพสัตว์ทุกคนมีญาติหมดนะมิสก็มีแม่มีอะไร มีแม่มีพ่อมี ญาติญาติที่แบบ เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็มิสก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เด็กๆก็ทำนะ เพื่อเป็นการระลึกถึงผู้มีพระคุณของเรานะคะ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อมานะคะศาสนาพิธีนะคะ เรื่องศาสนาพิธีคืออะไร ก็คือระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติในศาสนาพุทธนะ เมื่อนำพระพุทธศาสนามา เรานับถือพระพุทธศาสนา จะต้องมีระเบียบแบบแผนซึ่งเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นสิ่งที่ตอกย้ำใจระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ จึงเป็นระเบียบแบบแผนอันดีงาม ที่ควรที่จะรักษาไว้คู่กับพระพุทธศาสนาตลอดไปนะคะ ทำอะไรบ้างนะคะ นักเรียนมาดู ศาสนพิธีนะคะ แบ่งออกเป็น4หมวดใหญ่ๆดังต่อไปนี้นะคะ1คือกุศลพิธีนะ เดี๋ยวมิขยายให้ซูมให้ กุศลพิธีก็คือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความดีทางพระพุทธศาสนา เฉพาะบุคคลนะคะ เช่น การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ การที่พวกเราไปเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การรักษาศีลประเภทต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10นะคะ ต่อมานะคะ บุญพิธีคืออะไร บุญพิธีก็คือเป็นพิธีทำบุญเนื่องด้วยประเพณีครอบครัวนะคะ แล้วก็ประเพณีที่ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคนทั่วไป ซึ่งมีอยู่2ประเภทแยกย่อยออกมาอีกนะ อันในชีวิตของเรานะคะ จะมีงาน2งานนี้นะคะ1คืองานมงคล เช่น นักเรียนจะแต่งงานนะคะ2คืองานอวมงคล อวมงคล เช่นงานที่เราเคยเห็นนะ งานศพนะคะ ต่อมาคือทานพิธี ทานพิธีก็คือพิธีถวายทานต่างๆนะคะ การถวายเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาคือปกินกะพิธีนะคะ ก็คือพิธีเบ็ดเตล็ด ก็คือการอาราธนาศีล การประเคนของพระนะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนจะเป็นเรื่องของประโยชน์ของศาสนาพิธีนะคะ มีประโยชน์ดังต่อไปนี้นะคะ1ก็คือรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของชาตินะคะ ก็คือพิธีกรรมทางศาสนานั้นมีแบบแผนของตัวเอง ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเป็นจุดเด่นหนึ่งของวัฒนธรรมนะ คือมันจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติเลยนะคะ2ก็คือส่งเสริมคุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ คือทำให้ประกอบพิธีกรรมนั้นๆอย่างเบิกบานใจเกิดความสงบปิติสดชื่น แล้วก็พิธีกรรมนั้นก็จะรองรับกุศลหรือความดีอื่นๆต่อไปนะเด็กๆ คือมันจะทำให้เรามีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทำให้มีจิตใจที่สงบนะคะ ต่อมานะคะ พิธีกรรมที่พระพุทธศาสนาที่พุทธบัญญัตินะคะ เป็น พิธีการที่เกี่ยวข้องกับวินัยของสงฆ์แล้วก็พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้นะคะ จะต้องปฏิบัติ ดังต่อไปนี้นะคะ1ก็คือ พิธีการบวช2พิธีการปวารณา3พิธีเข้าพรรษา แล้วก็4พิธีทอดกฐิน เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการทอดกฐินนะคะ เด็กๆได้ไปร่วมบ้างไหม มันเป็น ศาสนาพิธีนะ ทีนี้นะคะเด็กๆศาสนาพิธีที่พระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะก็จะมีการทำบุญเลี้ยงพระในงานมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานวันเกิดก็มีนะทำบุญเลี้ยงพระก็มีงานแต่งงาน ที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาเนาะงานวันเกิดนะคะอย่างนี้นะแล้วก็งานอวมงคลก็มีงานศพนะคะนักเรียนอันนี้ ก็ต้องมีการทำบุญเลี้ยงพระนะคะทีนี้มิตรจะพานักเรียนนะคะมาท่องบทสวดมนต์ไหว้พระประจำวันนะคะที่นักเรียนจะต้องมีนะซึ่งหัวหน้าจะต้องสวดนำผู้อื่นนะคะ คือมิตรจะสอนนะคะแล้วแต่ใครจะว่ายังไงคะมันเป็นหลักสูตรแล้วก็นักเรียนควรจะรู้นะอรหังสัมมาคือเวลาท่องเราต้องพนมมือไว้กลางอกนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุท สวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนภควตาภควโต สวากขาโตสังโฆอันนี้คือ สวดมนต์ที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ แล้วก็เวลาไหว้นักเรียนต้องไหว้ให้ถูกต้องนะคะมืออยู่ระหว่างอกนะคะเรียนสังคมไปแล้ว ต้องไหว้แล้วก็สวดมนต์ให้ได้นะคะ ง่ายๆนะ ต่อมานะคะก็คือพิธีบรรพชาอุปสมบท นักเรียนมาดูคำว่าบรรพชาบรรพชามาจากภาษาบาลีนะคะก็คือการ ปวรชยชยะนะคะแปลว่าการบวชบรรพชาคือการบวชคือเว้นจากความชั่วทุกอย่างนะคะหมายถึงการบวชทั่วไปนะคะการบวชอันเป็น บุรพประโยคแห่งอุปสมบทนะคะการบวชเป็นสามเณรเดิมเรียกว่าบรรพชาหมายความว่าการบวชเป็นภิกษุเช่นเสด็จออกบรรพชา อัครสาวกบรรพชาเป็นต้นนะคะแต่ต่อมานะคะจนถึงปัจจุบัน ใช้คำว่าบรรพชาหมายถึงบวชเป็นสามเณรซึ่งถ้าบวชเป็นภิกษุจะต้องใช้คำว่าอุปสมบทโดยเฉพาะเมื่อใช้ครอบกันนะคะ อุปชาอุปสมบทนะเด็กๆจำไว้นะบรรพชาใช้กับสามเณรอุปสมบทใช้กับพระนะคะ ต่อมานะคะประโยชน์ของการบรรพชาอุปสมบทนะคะ1ก็คือเป็นการทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน2ก็คือเป็นการทำหน้าที่ของคนไทย3เป็นการสนองพระคุณบิดามารดา4เป็นการฝึกอบรมพัฒนาตนเองนะคะทีนี้เหลือเวลาอยู่ไม่เยอะนะคะสิ่งที่จะให้ทำก็เช่นเดิมนะคะ ท้ายคาบเนาะ ให้นักเรียนนะคะทุกคนนะบอกถึงประโยชน์ของศาสนพิธีนะคะมาคนละ5ข้อนะคะมิสให้เวลา 10 นาทีนะคะ แล้วก็พิมพ์มาให้ถูกนะ บางคนก็แบบพิมพ์สะกดมาแบบรีบรีบกลัวไม่ได้คะแนนกับมิสนวลนะ โอเค ทีนี้นะคะมิสขออนุญาต stop share นะคะทีนี้นะเด็กๆม.5 แล้วก็ G11 ทุกคนนะคะ มิสนวลขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะ ขออนุญาต stop share ค่ะ